ส่วนโมวันที่8ธันวาสองห้าบทที่7พุทธานุสติอิติปิโสพระพวารหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาเจรน,นสัมปันโนสุขโตโลกวิทูรุตโลปุริสะธรรมสารถิสัตถาทเทว,วาเมนุสานังพุทโธพระพวาติ8ธัมมานุสติสวา,าวกะโตพระควาตาธโมสันทิตโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปานายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิอิติเสังฆานุสติ สูปฏิปันโนพรคกวาตโต้สาวกัสังโคชูปฏิปันโนพรคกวาตโต้สาววัสังโคยายาปฏิปันโนพรคกวาตโต้สาววัสังโคสามีจิตปฏิป ok ันโนพรคกวาตโต้สาวกัสังโคยาที่ทางจัดตาริภูริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสาพรคกวาตโต้สาวกัสังโคอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกันเนรโยนุตรังคุณยะเขตังโลกาซาติสิบจินดามณีปยังมันตัง จินดาบณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางโอปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะงโธทันจามหาราชาตาวังมังโันทื่นโนธีปังกาเรเทโวสุโปเซธิกิจิเทโวเยสโกปัะชังทัศมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสารีปุทโภพวันตุเมสิทธีลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะท่านางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ดสักกะวาสัตกวาพุทธรัตนาโรสถทานโลตมังวรางหิตังเทวมนุษย์สานางพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสัเพทุขาวูปัสสามินตุเตสักกะวาธรรมรัตนาโรสถทานโลตมังวรังปาริรลาหุสปัสสามานังธรรมเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสัเพพยาวูปัสสามินตุเต จักตวาสังฆรัตนางสถาโหตะมังวรังอาหัเนยยางป่าหุเนยยางสังฆเตเชันสุธินาณสันตูปทวัสเพโรคาวุปสาเมนตุเตเจพุทธานุสติอิติปิโสพระวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารสัมปนโนสุกโตโลกัวิทูรุตโลปุริศทธรรมมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธพระวาติแปดธรรมานุสติ สวางขาตโตภควตามโมสันทิติกโกกาลิกโกเอเหิปัสิโกโอปานาลิกโกปัจจักตังเวทิตโพวินโูหิติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควยยโวตวสาวังสังโฆยาญาปฏิปันโนภควโตสาวังสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวังสังโฆยาที่ทางจัตตาริปุริสายุขานีอัถปุริสาวุครา เอสาพระโคตัวสาวกสังโฆอังเนยโยปาห์เนยโยทักิเนยโยอัชลีกันนลิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกาสาติสิบจินดามณีเปียงมันตังจินดามณีเปียงมันตังยะสังหาสังโกนางอุปัสันติสีเนหังมาตาปิตาวะอุระหังปะาโพ่ันจะมหาราชาตวังมังโตสันทุโนทีปังการเทโวสุปโศธิกิจชิเทโวเยสาโก ปัจฉันทัาสามิงกินเนวาัตาตาปยังกันตังสารีปุถุโทพวันตุเมสิที่ลางชน,นานเยมณีจินดาปยังจ่ท่านางสัพเพชนะพะหงชนาปยังมะมะสิเอสักกะตาวะสักกะตาวะพุทธัตนาโอสถารุตมังวอลังหีตังเทวมนุสานางพุธทธเตเชนะสุธินานสันตุปทวาสาพาวาัพเพทุกขาวูปาาัะเมนตุเต สักกตวาพุทธรัตนางองสถานอุตมังวลังป่าลี่ลาหุบปาสามารถนางธรรมะเตเชนะสทินาน้าสันตูปัทวาสัพเพบูปะพายาบูปะสามเณรตเตสักกตวาสังฆรัตนนางองสถานุตมังวังอ่าหุนเนยยางปาหุนเนยัางสังฆเตเชนะสทินาน้าสันตูปัทวาสัพเพโรคาบูปะสามเณรตเต7เจ็ดพุทธานุสติยิจิปิโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจาระสัมปันโนสุขตโตโลกวิทูรุตโรโปุริสาธธร,รมสารถิสัทธาเทวมนุสานังคุถโทภควาติ <c oughs> 8ธรรมานุสติสวากโตภคว,าวาตาทมชันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานาลิโกปัจจต,ตังเวทิตโพวิญยูหิติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตาสาวังสังโฆหุชุปฏิปันโนภควโตาสาวังสังโฆ ยายาปฏิปันโนภกตวตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภกตวตโตสาวกสังโฆยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานีอาถาปุาริสาวุคานีสาวะกวตโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักิุนโยอัญชลีกันนยโยนุต,ตรังโลปุญญาเขตตังโลกาซาติจินนามณีปยังมันตัง จินดามณีปียงมันตังยะสังธาสังโปนางอุปาสันติสเนหังมาตาบิตาวะอรหังปะโคธันจามหาราชาตาวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทีกิจจิเทโวเยจักโกปชังคัสมิงกินเนวาทัตตาปียงกันตังสารีปุโธพะวันตุเมสิทธีลาพังชนะนเยมณีจินดาปียงจะท่านัางสัพเพชนะพะอหูชนะปียงมะมะสิเอสักระวะ สัตตะวะพุทธรัตันังองค์สถานอุตมังวะรังหิตังเทวามโนสานังคทธาเตเชนะสุธินานาสันตูปัฏฐาสัพเพทุกขาวูปัสสามิตุเตสัตตะวะธรรมรัตันังองค์สถานอุตมังวะรังปาริราหูปัสสามานังธรรมเตเชนะสุธินานาสันตูปัฏฐาสัพเพพยาวูปัสสามิตุเตสัตตะวะสังฆรัตันังองค์สถานอุตมังวะรังอาหูเนยยางปังหูเนยยางสังฆเตเชนะสุธินานาสันตูปัฏฐานะห สัพเพโลคาวุกาสามมิุเตสิบสองชินบัญชรชายาสะนากาตาพุทธาเฉตวามารังสะวาหานังจตุสัจจาสะภังระสังเยป,ปิวิงสุนาราสาพาตันหังกะราทยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตามไมฮังมัธะ เกเตมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไม่หังพุทธธรมโมทวิโลเจเนสังโฆปฏิทิโตไม่หังอุเรสพภคุนาการโรหะทะเยเมอนุรุโทโธสารีปุตตจะทกคินีโกนทันโยปิทะภาคัสมิงโมคัสลาโนจะวามเกทัคขินีสาวะเนไม่หังอาสงอน,น,งสนันทราหุโลคัสสะโปจะวะหานามู โกพาสุวามาโสตะเกเกสโตปิติภาคัสามิงสุริโยวะปะพังการโรนิสินโนเสรีสัมปันโนโสพิโตมุมนิปุงคะโบกุมารากัสสะปเทโรไมเหสีจิตตะวาทโกโสไมฮังวะนีนิจังปฏิภาสิคูนากโร กุณโนังคุลิมาโรจัอุป,ปาลานีนันทศีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติละกามมมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวเกเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโนชิโนรลสาชาลันตาศีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตาระตานางปุต ระโตอาสีทะคิเนเมตังสุตตะกังทะคฆาชังปัจฉะโตอาสีวาเ,เมอังคูริมาลกังขันทะาโมระปริตันจะอาถารายิยะสุตตะกังอาการเสฉะทะนังอาสีเซส,สาปาการะสัมติตาชินานานาวารสันยุตตาสัตตปาการะสังกาตา วาตปิตาท่าสัญชาตาภิรัตชาตุปัทวาเอเสสาวินยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวะสะโตเมสก,กิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชเรมชิเหวิหรันตังมหิเตเลสทา,าปารินตุมังสาพเพเตมหาปุชิปุริสาสภาอิจจอิเช อิเจวมันโตสุขุโตสุรโคชินุภาเวนะชิตุพัทธโวธรรมานุภาเวนะชิตาระชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตารายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจะรามิชินะมิชะเร13ส,สามพาหงมหากาพาหุงสหัสสมาธิมีมีตาสาวทุทานตัง คีเมฆลังอุทิตโคนาตเสนามาลังทานาที่ทรมวิชินาที่ตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังฆลานิมาราติเรกามพิยุตชิตาสาภารันติงโครามปนาปวัคขามะกขะทัตถายักขังขันตีสุทันตวิชินาที่ตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังฆลานิ นาราขี่ริงขาชาวลังอติมัตตภูตังทาวัดขิจับกามสินีวสสุธารุนันตังเมธธรรมภุเสกว,วิชินาชิตาวามุนินโธตันเตชาสาพวตุเตชายามังคลานิโอคีตาขาดข้ามติหัตัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขาตาโม ชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังฆลานิกัตตวานะกัตทะพุทธังอีว่าขับพินิยาจิตใจยะทุกขะวะจานังชาะกายยะมะชาสันเตนะโสมวิชนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังฆลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะวานะเกตุง วาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปะทีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคลานินันโทปานันชกคูชาคังวิภูทังไมหิทิมปุนเตนะเทระผู้ชาเคนะธรรมะปยันโตอิทูปะเสชาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชซาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิถิผู้ชาเคนัสัตถะหัดทางความะมสุวิทธิชุติอิทธิภากาพิธานังญาณาคเนวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชซาภวตุเตชยมังคลานิเอตตาปิพุ้ท่าชัยมังคะ อัฏฐคาถาโยวาจนโนทินณทิเนสารเตมทันตีหิตตาวานะเนกาวิธิธานิสุปัฏทวานิโมขังสุขังอธิฆะเมยยะนโรสุสะป,ปัญโยมหาการินิโกนาโทหิตายาสัพพานินังปูเรตาวาปารมีสัพเพป,ปัตโตสัมโพธิโมตามัง เอเตนะสัจาจว่าเชนะโหนตุเตชายมังมังคังชายันโตโพธิยาโมเรศกยานังนันทิวัตตะโนเอวางตะวงังวิชโยโหหิชายันสุชัยมังคาเลอปาราชิตะปัลลังเกสีเซปัทวิปุคะเรอภิเสเกสัพาพุทธานังอัปคัปปันโตปะโมทติติสุนัขัตังสุมังคัง สุปะพาตังสุหติทังสุขะทุโนสุมุตหุโตจะสุยทังพัมมาจาริสุปัทขินังกายะกัมมังวาจากัมมังปัทขินังปัทถคินังมโนกัมมังปะนิทีเตปัทถคินาปัทถคินานิจกตะวานะละพันตัดเทปัทถิีเนภาวะตุสาพมังคลังละขันตุสาพพเทวตาสาพาสัม พุทธานุภาเวนาสตาสสขีพระวันตุเตภาวตุศัพท์พระมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัมภะธรรมานุภาเวนาสตาสุขีพระวันตุเตภาวตุศัพท์พระมังคลังลักขันตุศัพท์เทวตาศัพท์พระสังฆานุภาเวนาสตาสุขีพระวันตุเตสิบสี่ปัติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตา ธรรมทานเนณะพะขาปูชิตาสโสถิงกรโรเตทะวิหารามันทะเลเทราจามาชานาวากาจากพิกโบสารามิกาทานะปฏิอุปาสากาามาจาัเทสานิขามาจัอิสราสปานะภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาลภาุชาเยปิจะอันทสศัมภวาสังเสทาชาตาอถา,าวปะป,ะปาติกา นิจาริกังรรมวทรังปฏิจเตสะเพปิทุกขจะกรุณโตสังขยังถาโตจีรังสตังธรรมูธรรมทาราจะปุคราสังโคโหนโตสมะโควะอัตยะจะหิตายะจะอัมเหระขันโตสัมธรรมูสัมเพปิธรรมาจาริโนพูดถิงสัมปาปุเนยามะธรรมอริยปะเวทิเตปะสันนโหนโตสะเพปิปานิโน พุทธาสาสเนสัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทโวประวัตสตุวุติภาวยะสัตตานังสาม,มิทัทงเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะาอัทธราชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพาทาสิบห้าเทวตาอุยโยชนาคาถา ทุกขปัตาจานิทุกขายายาปัตาจานิพยายโสกับปัตาจานิโสกหุนตุสพเพปีปาณิโนเอตาวตาจะเออมเหหิสัพพ้ตังปุญญาสัพพ้ทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพผ้าสัมปติสิทยาทานังท่าทันตุสัทธายัสีรังลักขันตุสัพทาภาวะนาพิรตาหนตุขัตชันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาพระลำปัตาปเจ นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิจับพัสโสิบหกสุมังคนคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตัสัพพเทวตาสัมภาพุทธานุภาเวนาโสขีโหนตุนิรันตังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตสัพพธรรมนุภาเวนาโสขีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตสัพพเทวตาสัมภัสังฆานุภาเวนาโสขีโหนตุนิรันตลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจใจที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระราชนตรยด้วยการสาธยายบทตรวมนพระสูตรพระผลิตและมนภาคคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพระเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจเินทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่วัดถ่วมงคลภาพปิดตายยอดเสธีเหรียนยอดเษธีเหรียนไหวรูงหกแปดตลอดจนมงคลวัดถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยนุภาพแห่งปะัะภาพปริดจงสำเร็จศักดิ์ศรีทุกประการด้วยเทิด